สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเอกสารชิ้นหนึ่งที่แบบตอนแรกดูเผินๆ เหมือนจะไม่มีอะไรนะคะ เป็นแค่เอกสารอธิบายเบื้องหลังการออกแบบโลโก้ แต่พอได้อ่านลงไปลึกๆแล้วเนี่ย กลับพบว่ามันน่าทึ่งมากค่ะ โลโก้นี้เป็นของวงดุริยางค์เยาวชนเทศบาลนครยะลา หรือที่เรียกกันว่า YMO ค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งวันนี้เราเลยจะไม่ได้มาดูกันแค่ว่าโลโก้มันสวยหรือไม่สวยนะครับ แต่เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า แค่ภาพภาพเดียวเนี่ยเอ่อมันสามารถกลายเป็นเหมือนแคปซูลที่เก็บเรื่องราวของเมืองยะลาเอาไว้ได้ยังไง ทั้งในมิติวัฒนธรรม อัตลักษณ์ตัวตน ไปจนถึงความฝัน ความหวังเรื่องความปรองดองในสังคมเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ในเอกสารเขาบอกว่าแนวคิดหลักหรือว่าหัวใจสำคัญที่โลโก้นี้พยายามจะสื่อสารเนี่ย คืออะไรคะ
แนวคิดหลักที่เอกสารปักธงไว้ชัดเจนมากเลยก็คือ การหลอมรวมความหลากหลายทางพหุวัฒนธรรม สู่ความเป็นหนึ่งเดียวผ่านเสียงดนตรีครับ คือมันเป็นการประกาศจุดยืนเลยว่า โปรเจกต์นี้จะใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือ เป็นภาษาสากลที่จะเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากัน
ฟังดูเป็นแนวคิดที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ แต่โจทย์ที่ท้าทายของคนออกแบบก็คือ จะแปลงไอเดียที่เป็นนามธรรมขนาดนี้ ให้ออกมาเป็นภาพที่จับต้องได้ยังไง งั้นเรามาเริ่มถอดรหัสจากสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดในโลโก้กันก่อนเลยดีไหมคะ
ได้เลยครับ ส่วนที่ชัดที่สุดที่ทุกคนน่าจะเห็นตรงกันก็คือ ลายเส้นของเครื่องสายครับ ที่มันจะมีความโค้งเว้าสวยงามเหมือนส่วนหนึ่งของไวโอลินหรือเชลโล ซึ่งก็สมเหตุสมผลมาก เพราะนี่คือหัวใจของวงออร์เคสตรา มันสื่อถึงความคลาสสิก ความประณีต และก็พลังของการประสานเสียงครับ
โอเคค่ะ อันนี้คือชั้นแรกที่เข้าใจง่ายตรงไปตรงมาเลย เป็นโลโก้ของวงดนตรีก็ต้องมีสัญลักษณ์ของดนตรี แต่ที่ทึ่งมากก็คือ เอกสารชี้ว่าเส้นสายของดนตรีพวกนี้มันไม่ได้จบแค่นั้น มันถูกบิดถูกดัดแปลงจนกลายเป็นอีกรูปทรงหนึ่งที่ซ้อนอยู่ข้างใน
ใช่เลยครับ และนี่คือชั้นที่สองที่ซ่อนอยู่อย่างชาญฉลาดมาก ถ้าเราถอยออกมามองภาพรวม ไม่ได้เพ่งที่ความเป็นเครื่องสายนะ เราจะเห็นว่าโครงสร้างทั้งหมดมันประกอบกันเป็นรูป นกที่กำลังสยายปีกโบยบินอยู่ครับ
โอ้จริงด้วย พอพูดขึ้นมาแล้วเห็นภาพนกชัดเลยค่ะ ตอนแรกคือมองไม่ออกจริงๆ มัวแต่ไปโฟกัสกับลายเส้นของไวโอลิน แต่ทำไมต้องเป็นนกคะ มันมีความเชื่อมโยงอะไรกับยะลาโดยตรง หรือว่าเป็นแค่สัญลักษณ์สากลสวยๆ ที่ใครๆก็ใช้กัน อย่างเช่นเรื่องอิสรภาพอะไรแบบนั้น
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือตอนแรกเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเป็นแค่สัญลักษณ์ของอิสรภาพธรรมดาธรรมดา แต่ที่น่าทึ่งคือ เอกสารชี้ว่ามันคือการหยิบเอา ดี เอ็น เอ ของเมืองมาใช้เลยครับ คือยะลาเนี่ยมีอัตลักษณ์ที่แข็งแรงมากในฐานะเมืองนก
เมืองนก
ใช่ครับ โดยเฉพาะนกเขาชวา ซึ่งมันไม่ใช่แค่นกสวยงามนะครับ แต่มันคือทั้งเศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่หยั่งรากลึกในพื้นที่เลย มีการแข่งขัน มีการเพาะเลี้ยงสร้างรายได้มหาศาล เรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของยะลาเลยก็ว่าได้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ หมายความว่าการเลือกนกไม่ใช่แค่เรื่องความหมายสากล แต่เป็นการประกาศตัวตนของเมืองไปในตัว เหมือนเป็นการบอกว่านี่คือวงดนตรีของชาวยะลาจริง ๆ เป็นความภูมิใจของที่นี่
ถูกต้องครับ แล้วมันยังมีความหมายซ้อนไปอีกว่า นกที่กำลังโบยบินเนี่ย มันคือการเติบโต การพาชื่อเสียงของยะลาขยายไปสู่ระดับสากล และแน่นอน ความหมายเรื่องอิสรภาพ ความสำเร็จก็ยังอยู่ครบ ซึ่งในบริบทนี้มันคือการโบยบินไปสู่ความฝันของเด็กๆ เยาวชนในวงด้วย เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวมากๆ ในเชิงสัญลักษณ์เลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ แค่รูปทรงนกก็ซ้อนความหมายไว้ทั้งเศรษฐกิจ วัฒนธรรมท้องถิ่น แล้วก็แรงบันดาลใจส่วนตัวของเยาวชน แต่มันยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมคะ เพราะเอกสารยังชี้ให้เห็นอีกชั้นหนึ่งของความหมายที่ซ่อนอยู่ในความโค้งของเส้นสายพวกนั้นอีก
ใช่ครับ และส่วนตัวผมว่านี่เป็นชั้นที่เซอร์ไพรส์ที่สุดแล้ว คือเส้นที่โค้งมนในโลโก้ ไม่ได้ถูกวาดขึ้นมาลอยๆ ตามจินตนาการนะครับ แต่มันได้แรงบันดาลใจมาจาก ผังเมืองวงเวียนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของจังหวัดยะลา
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าเส้นโค้งๆที่เราเห็น ไม่ใช่แค่เส้นของไวโอลินหรือปีกนก แต่ยังเป็นเหมือนแผนที่ย่อส่วนของเมืองยะลาด้วยเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ยะลาขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่มีผังเมืองสวยงาม แล้วก็เป็นระเบียบที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลย มีวงเวียนซ้อนกันเป็นชั้นๆ การที่นักออกแบบหยิบเอาลักษณะทางกายภาพที่จับต้องได้แบบเนี้ยแล้วก็เป็นความภูมิใจของเมืองมาใส่ไว้ในโลโก้เนี่ย มันฉลาดมากครับ
น่าสนใจจังค่ะ ปกติเราจะนึกถึงดนตรีในแง่ของความคิดสร้างสรรค์ ความอิสระ แต่โลโก้นี้กลับหยิบเอาผังเมือง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกฎระเบียบ ของโครงสร้างที่ชัดเจนมาใช้ มันเหมือนกำลังจะสื่อสารว่าศิลปะที่แท้จริง หรือความสำเร็จที่สวยงาม มันต้องเกิดจากวินัย การวางรากฐานที่ดีก่อน เป็นการสวนกระแสความเข้าใจทั่วไปเหมือนกันนะคะเนี่ย
เป็นการตีความที่เฉียบคมมากครับ เอกสารก็ระบุในทิศทางนั้นเลย คือการใช้ผังเมืองเพื่อสื่อถึงระเบียบวินัย และการวางรากฐานที่มั่นคง ที่โครงการ YMO ต้องการจะมอบให้กับเยาวชน ไม่ใช่แค่มาเล่นดนตรีสนุกสนุกๆแต่คือการฝึกฝน การมีวินัย เพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคง เหมือนกับผังเมืองที่ถูกวางไว้อย่างดี
แล้วเหมือนจะเห็นในเอกสารแวบๆว่ามันยังมีรายละเอียดเล็กๆ ซ่อนอยู่อีกชั้นหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ ที่เป็นเหมือน Easter egg เล็ก
ใช่ครับ ถ้าสังเกตดีๆ ในลายเส้นที่พันกันอยู่นั้น มันมีการซ่อนตัวอักษร Y และ L ที่มาจากคำว่า ยาลาเอาไว้ด้วย เป็นรายละเอียดเล็กๆ ที่ทรงพลังมาก เหมือนเป็นลายเซ็นที่ตอกย้ำถึงความภาคภูมิใจในบ้านเกิด และบ่งบอกว่าเยาวชนเหล่านี้กำลังทำหน้าที่เป็นตัวแทนของคนยะลาทุกคนครับ
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ งั้นขออนุญาตสรุปตรงนี้ก่อนนะคะ เท่ากับว่าในดีไซน์เดียวเนี่ย เราถอดรหัสออกมาได้ถึง สี่ ชั้นเลย คือ หนึ่ง. ดนตรีจากเครื่องสาย สอง. เศรษฐกิจ วัฒนธรรมแรงบันดาลใจจากนกเขาชวา สาม. ระเบียบวินัยและการวางรากฐานจากผังเมือง และ สี่. อัตลักษณ์ของบ้านเกิดจากตัวอักษร Y กับ L ที่ซ่อนอยู่ โห เป็นการออกแบบที่ซับซ้อนและคิดมาเยอะมากจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องครับ ทุกองค์ประกอบไม่ได้ถูกใส่เข้ามาลอยๆ แต่ทำงานร่วมกันเพื่อเสริมสร้างแก่นเรื่องเดียวกัน
ซึ่งก็พาเรากลับไปที่แก่นเรื่องที่เราคุยกันตอนแรกเลย คือพหุวัฒนธรรมที่หลอมรวม พอเราเห็นสัญลักษณ์ทั้ง สี่ ชั้นนี้แล้ว มันช่วยอธิบายแนวคิดนี้ให้ชัดเจนขึ้นได้ยังไงบ้างคะ
ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ เพราะลายเส้นทั้งหมดที่ว่ามาทั้งเส้นสายของดนตรี ปีกนก ผังเมือง มันไม่ได้แยกส่วนกัน แต่มันร้อยเรียง และถักทอเป็นเส้นเดียวกันอย่างกลมกลืน ภาพนี้แหละครับคือหัวใจ มันคือภาพแทนของการอยู่ร่วมกันของผู้คนหลากหลายวัฒนธรรมในยะลา ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยพุทธ ไทยมุสลิม หรือชาวไทยเชื้อสายจีน คือมีความแตกต่างกัน แต่สามารถอยู่ร่วมกันและสร้างสรรค์สิ่งสวยงามให้เกิดขึ้นได้
อืม เหมือนกับเครื่องดนตรีคนละชิ้นในวงออร์เคสตรา ที่มีเสียงต่างกัน มีหน้าที่ต่างกัน แต่พอเล่นประสานกันภายใต้การวางแผนที่ดี มันก็เกิดเป็นบทเพลงที่ไพเราะขึ้นมาได้ ซึ่งดนตรีในที่นี้ก็ทำหน้าที่เป็นภาษาสากล ที่ทลายกำแพงทางภาษาหรือศาสนาไปเลย
ใช่ครับ และไม่ใช่แค่ภาพนะครับ ในเอกสารยังลงรายละเอียดไปถึงการเลือกใช้ฟอนต์ตัวอักษรคำว่า Yala Youth Orchestra ด้วย ซึ่งก็ยังคงคุมธีมเดียวกัน
เรื่องฟอนต์นี่เขามีแนวคิดยังไงคะ
เขาเลือกใช้ฟอนต์ที่ให้ความรู้สึกหนักแน่น แต่แฝงด้วยความทันสมัยครับคำว่าหนักแน่นก็คือความจริงจัง ความมุ่งมั่นของโครงการนี้ว่านี่ไม่ใช่แค่กิจกรรมฉาบฉวย แต่ความทันสมัยก็สะท้อนถึงพลังของคนรุ่นใหม่ หรือ Youth ที่เป็นหัวใจหลักของวงนี้นั่นเองครับ ทุกอย่างถูกคิดมาเพื่อสนับสนุนแก่นเรื่องเดียวกันจริง ๆ
ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่รูปทรงใหญ่ ๆ ไปจนถึงรายละเอียดอย่างตัวอักษร แล้วในเอกสารได้พูดถึงเรื่องสีบ้างไหมคะ ว่ามันช่วยตอกย้ำแนวคิดนี้ให้แข็งแรงขึ้นไปอีกได้ยังไง
แน่นอนครับ สีคือองค์ประกอบสุดท้ายที่มาเติมเต็มเรื่องราวทั้งหมดให้สมบูรณ์ ซึ่งโลโก้นี้เลือกใช้ สาม สีหลัก ที่แต่ละสีมีความหมายและทำหน้าที่ของตัวเองอย่างชัดเจน
มีสีอะไรบ้างคะ แล้วแต่ละสีมันเล่าเรื่องอะไร
สีแรกคือสีน้ำเงินเข้มหรือ Deep Blue ครับ ในเอกสารระบุว่า สีนี้สื่อถึงความเป็นมืออาชีพ ความภูมิฐาน ความน่าเชื่อถือของวงออร์เคสตรา
เข้าใจได้เลยค่ะ เป็นสีที่ให้ความรู้สึกสุขุม จริงจัง น่าเชื่อถือ เหมือนเป็นการยกระดับภาพลักษณ์ของวงให้ดูมีมาตรฐานสากล ไม่ใช่แค่วงดนตรีเยาวชนธรรมดา
ถูกต้องครับ มันคือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับทั้งตัวเยาวชนเอง และก็ผู้สนับสนุน ส่วนสีที่ สอง ที่ตัดกันอย่างชัดเจนเลยคือสีฟ้าสดใสหรือ Sky Blue ครับ
อ่ะฮะ สีนี้ให้ความรู้สึกตรงกันข้ามเลย ดูมีพลังมีชีวิตชีวา
ใช่ครับ สีฟ้านี่แหละ คือตัวแทนของความเป็นเยาวชนโดยตรง มันคือสีของความหวัง แรงบันดาลใจ ความคิดสร้างสรรค์ และท้องฟ้าที่เปิดกว้าง รอให้พวกเขาโบยบินไป
แล้วสีสุดท้ายล่ะคะ
สีสุดท้ายคือสีขาวหรือ white ซึ่งทำหน้าที่เป็นพื้นที่ว่างในโลโก้ แต่ก็มีความหมายในตัวเองนะครับ คือเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์ของดนตรี และความโปร่งใส ความจริงใจของแนวคิดและเจตนารมณ์ของโครงการทั้งหมดครับ
พอฟังแบบนี้แล้วการเลือกใช้สีมันน่าสนใจกว่าที่คิดนะคะ โดยเฉพาะการจับคู่กันระหว่างสีน้ำเงินเข้มกับสีฟ้า มันเหมือนมีความขัดแย้งกันอยู่หน่อยๆระหว่างความเคร่งขรึมกับความสดใส
ตรงนั้นแหละครับคือจุดที่น่าสนใจที่สุด มันไม่ใช่ความขัดแย้ง แต่คือการสร้างสมดุลที่สมบูรณ์แบบ มันคือการสื่อสารว่านี่คือโครงการที่มีความเป็นมืออาชีพ มีมาตรฐานสูง ก็คือสีน้ำเงินเข้ม แต่หัวใจในการขับเคลื่อนคือพลัง ความฝัน และจิตวิญญาณที่เปี่ยมด้วยความหวังของคนรุ่นใหม่ ซึ่งก็คือสีฟ้า โดยทั้งหมดนี้ตั้งอยู่บนเจตนาที่บริสุทธิ์ผ่านเสียงดนตรี ก็คือสีขาวครับ
เป็นการใช้จิตวิทยาของสีเพื่อเล่าเรื่องราวขององค์กรได้ครบถ้วนใน สาม สีจริง ๆ นะคะ ฟังมาทั้งหมดนี่ จากตอนแรกที่เห็นแค่โลโก้อันเดียว มันกลายเป็นการเดินทางสำรวจตัวตนของเมืองยะลาไปเลย เราได้เห็นว่าดนตรี ผังเมือง วัฒนธรรมท้องถิ่น อัตลักษณ์ของเมือง แล้วก็ความหวังเรื่องสันติภาพ มันถูกถักทอเข้าไว้ด้วยกันอย่างแยบยลในสัญลักษณ์ภาพเดียว
ใช่เลยครับ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่เอกสารสรุปไว้ในตอนท้ายว่า YMO มากกว่าวงดนตรี แต่คือสัญลักษณ์แห่งสันติภาพและความภูมิใจของชาวยะลา นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่า ศิลปะและการออกแบบมันทรงพลังขนาดไหน มันสามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องมือสื่อสารวิสัยทัศน์ทางสังคม ที่ซับซ้อนมาก ๆ ให้ออกมาสวยงามและเข้าใจง่ายได้
จริงค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันทำให้ต้องกลับมาคิดเลยนะคะว่า แล้วสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงชุมชนของเราเองคืออะไร ถ้าวันนี้มีคนมาขอให้ออกแบบโลโก้ให้กับบ้านเกิดหรือย่านที่เราอยู่เนี่ย เราจะต้องหยิบเอาองค์ประกอบอะไรขึ้นมาใช้บ้าง เพื่อที่จะสามารถกลั่นกรองแก่นแท้ จิตวิญญาณแล้วก็แรงบันดาลใจของที่แห่งนั้นออกมาได้อย่างลึกซึ้งและแท้จริง เหมือนกับที่โลโก้ของ YMO ทำได้สำเร็จ